เคยได้ยินบทกลอนบทนี้ไหม รักเขาข้างเดียวเหมือนเกลียวเชือก เขารักเผื่อเลือกหารู้ไหม เขาไม่รักเราแล้วก็แล้วไป แต่มึงอย่าลืม ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวในโลก ฉะนั้นแล้วเอาเวลาที่มึงเสียใจเนี่ย ไว้ไปเริ่มต้นกับผู้หญิงคนใหม่ดีกว่าพี่น้องครับ
ไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก
คือป้ามาคิดดูแล้วป้าพยายามตามง้อม้ามาตั้งนานแล้วอะ ซึ่งม้าก็ไม่ใจอ่อนสักทีอะ ป้าว่าม้าน่าจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดดีกว่ามีป้าอยู่ข้างๆมั้ง นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าก็เริ่มสนุกกับชีวิตโสดของป้าแล้วอะมันมีความสุขดี เราเป็นเพื่อนกันเถอะ
ฉันคืนให้เธอหมดแล้วอิสระที่เธออยากมี แต่ความรักฉันขอเวลาสักนิดจะทยอยคืนกลับไป
ทำไมกูถึงรู้สึกเหมือนอกหักวะทั้งที่กูเขายังไม่เป็นอะไรกัน
มันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่ต่อ เวลาเราชอบใครจริงมันต้องรู้สึกอย่างนี้เว้ย เพราะเราวาดฝันกับเขาไว้แล้วไง
ใดคนที่เรารัก เขาจึงไม่รักเรา
รักแรกมันแยกยาก เพราะรักมากจึงยากแยก รักเธอเป็นคนแรก ถ้าให้แยกมันคงยาก
หนังสือดีบอกไม่ได้จากหน้าปก ใจที่สกปรกก็บอกไม่ได้จากหน้าตา จงอย่าตีค่าใครแค่ใช้ตามอง เพราะความดอกทองมันซ่อนอยู่ข้างในนะครับ
Was it me? I could feel the grief thinking with your brains more that will make the pain go no. You gotta find a way to survive, 'cause they win when you're sold out. Baby, please don't cry. Baby, don't cry.
อดทน สักวันจะเป็นวันของเรา บอกกับตัวเองไว้นะครับว่ารักดีเข้าไว้ นะครับ อะไรที่มันจะพาชีวิตเราไปทิศทางที่แย่ ก็มีแต่ตัวเรานั่นแหละครับที่รู้ ก็อย่าทำอย่าไป
Even though it wasn't me, I could feel the grief thinking with your brains more that will make the pain go no. You gotta find a way to survive, 'cause they win when you're sold out. Baby, please don't cry. Baby, don't cry.
แม้นวันพ่อจะมีแค่วันเดียวแต่หน้าที่ของพ่อกลับมีในทุกๆวันพ่อกับแม่ทำทุกอย่างเพราะอยากเห็นเรามีความสุขฉะนั้นแล้วเราจงอย่ามานั่งทุกข์แล้วเอาความสุขไปฝากไว้ที่คนอื่นนะครับชีวิตเราจะเดินต่อไปได้แม้นอยู่ในที่มืดมิดแต่ขอให้ในความคิดยังมีแสงสว่างคุณจะล้มกี่ครั้งก็ได้แต่อย่าล้มเลิกสิ้นทุกอย่างก็ได้แต่อย่าสิ้นหวังท้อแท้กี่ครั้งก็ได้แต่อย่ายอมแพ้หมดทุกอย่างก็ได้แต่อย่าหมดกำลังใจเมื่อชีวิตมันหนักเกินไปร้องไห้บ้างก็ได้แต่อย่าหยุดเดินนะครับ
ความรักก็เหมือนกระทงนั่นแหละเพราะต่อให้นายตั้งใจทำมันให้ดีและสวยแค่ไหนก็ตามสุดท้าย นายอย่าลืมนะว่านายก็ต้องปล่อย
365 วันนะ ชอบพี่อะไรทำไป ทั้งแม่ง365 วันแม่งจะเป็นของใครไม่รู้ แต่หนึ่งวันใน365 วันมันต้องเป็นวันของมึง
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุยกับเขาตรงๆเลยดีกว่าครับบอกเขาเลยว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราบกพร่องตรงไหนเราขอโทษแล้วกันเราก็ทำไปตามสติปัญญาแล้วนะแต่จากวันนี้จะเป็นยังไงต่อไปยอมรับว่าเราทำตัวไม่ถูกบอกเราหน่อยถ้าเราไม่สมควรเป็นแฟนเธอบอกเราเลยแต่ถ้าเกิดเรายังพอมีโอกาสและบอกเราได้ว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อให้เรื่องนี้ดีขึ้น
ตราบใดที่มีแสงสว่างและมืดมิดก็ไม่ต่างกับชีวิตที่มีขึ้นและมีลงขนาดเศษเหล็กยังสามารถทำเป็นสุดยอดหุ่นยนต์ฉะนั้นการเป็นเศษคนก็สามารถสร้างตัวตนได้เหมือนกันนะครับ
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้ว
ความรักเนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุหรอกแต่มันมีวันหมดวาระนะ
ความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องหวือหวาอะไรเพียงแค่เราซื่อสัตย์และใส่ใจกันเท่านั้นก็พอความรักจะนำพาคนมาพบกันแต่ความเข้าใจเท่านั้นที่จะทำให้คนสองคนอยู่ด้วยกันได้นะครับ
ว่าคนเราถ้ามันคู่กัน ยังไงมันก็คู่กันอยู่ดี
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
จงรักคนที่เขารักคุณอย่ารักคนที่เขาทิ้งคุณไปจงเลือกคนที่เขาเลือกคุณอย่าเลือกคนที่ทำให้คุณนั้นท้อใจจงลืมคนที่เขาลืมคุณในวันที่คุณไม่ลืมใครและจงอยู่กับคนที่ไม่ทิ้งคุณไปไหนแม้ในวันที่ใครไม่อยากอยู่กับคุณนะครับ
มึงมั่นใจว่ามึงอาจจะมีชีวิตได้ถึงอายุ50อ่ะ เราทุกคนไม่รู้ว่าเราเหลือเวลาจริงๆสักเท่าไหร่อ่ะ ทำไมใช้มันไปอย่าง สุรุ่ยสุร่ายกับใครก็ไม่รู้ที่เขาก็ ไม่ได้คิดถึงมึงไม่ได้สนใจมึงเลยอ่ะ
เพราะความรักเป็นจุดอ่อนของทุกคน นะอย่าลืมนะ งานมันมีการบอกว่าเฮ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น งานใช้ได้นะ แต่ความรักไม่ใช่นะ ความพยายามอยู่ที่ไหนไอ้รักที่เราอยากได้อาจจะไม่อยู่ที่นั่นก็ได้ เพราะฉะนั้นบางทีนะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันดูแลคนนี้สุดหัวใจ ฉันซื่อสัตย์ดูแลเธอขนาดนี้ เอ้าทำไมเธอนอกใจวะ เพราะมันไม่มีอะไรเป็นการควบคุมได้ด้วยมือของเราเลยสักอย่าง
สังเกตได้ว่าทุกงานที่คุณทำคุณจะเจอคนเฮ้ยคนนี้มันเป็นคนดีว่ะ และนั่นคือคนที่คุณต้องการ อยากทำงานด้วย อยากอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าไอ้นี่มันเก่งว่ะฉันเลยอยากทำงานมัน ไม่มันเก่งแต่มันเฮงซวยนิสัยมันไม่ดี คุณต้องการอยู่กับคนดี จริง ๆ มนุษย์ต้องการอยู่กับคนดี แต่คุณพยายามจะทำให้ทุกคนเป็นคนเก่ง ถ้าเป็นของของคุณ แต่จริงๆคนเก่งไม่ได้เป็นที่ต้องการ100%เท่าคนดี
คนที่มาจีบแฟนผมเนี่ย มันชอบแฟนผมจริงหรือเปล่า
ถ้าเขาชอบจริงพี่จะยกให้เหรอ
ในเมื่อแฟนกูชอบเขา แล้วเขาชอบแฟนกูจริง กูก็จะยกให้ ในเมื่อเขาไม่รักเราแล้ว เราก็ต้องปล่อยเขาไป แต่อย่างน้อย ขอมาดูหน้ามันหน่อย ว่ามันเป็นคนดีจริงหรือเปล่า
ตัดใจจากฉันสักที มันคงดีสุดแล้ว
คนที่รอคุณในวันที่คุณช้า ฉุดคุณขึ้นมาในวันที่คุณล้มลงไป ให้กำลังใจในวันที่คุณสิ้นหวัง และยังอยู่กับคุณในวันที่คุณหมดกำลังใจ คุณควรเก็บคนนั้นไว้เป็นคนสุดท้ายในชีวิต และจงอย่าลืมคนที่ไม่ว่าคุณจะเลวใส่เขากี่ครั้ง แต่เขาก็ยังให้อภัย จงจดจำชื่อของคนที่ไม่ว่าคุณจะดีกับเขาแค่ไหน เขาก็ยังเดินจากคุณไปอยู่ดีนะครับ
เขาไม่ได้รักมึง ไอสัตว์มึงอย่าบ้าอย่าหลอน รักเขาแล้วยังไงเขาไม่ได้รักมึง มึงบังคับใครให้มันมารักมึงไม่ได้จะบอกว่าก็เขาไม่ได้รักเราเขารักเราเขาไม่ทำอย่างนี้
คู่ไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์เศร้าหน่อยแต่โคตรจริงครับบางคนอาจจะอยู่กันแก่เฒ่าชั่วนิรันดร์ใช้คำว่าบางคนครับแต่เราพบแล้วในประวัติศาสตร์มนุษย์ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ไปถึงจุดนั้นความรักไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์อยู่ที่ว่าเราจะเจอกับอะไรช้าเร็วมันมีเวลาของมัน
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย